เราตั้งใจแล้วเราเชื่อร่วมกันว่าโดยการบัพติศมาลงไป พระเจ้าจะทำให้เราตายร่วมกับพระองค์ เพื่อเราจะเป็นขึ้นมาโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณ และพระวิญญาณของพระเจ้าจะเทลงมาสวมทับพี่น้อง และเมื่อพี่น้องจุ่มลงไปแล้วให้เสรีภาพกับพระองค์ ไม่ต้องรีบ ให้พระองค์ทำกิจในตัวท่านจนสำเร็จ เพราะน้ำมันไม่ลึกนะครับ ให้พระวิญญาณเคลื่อนไหว ให้พระวิญญาณทำกิจในท่าน หลายคนอาจจะมีอาการแตกต่างกัน เราก็แต่ละคนก็ตามสิ่งที่พระวิญญาณได้เคลื่อนไหว อยากให้เราเชื่อร่วมกันว่าทำไมเราต้องจุ่มน้ำ เพราะว่าเราอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ เพื่อจะมีการกระทำแสดงออกร่วมกับความเชื่อว่า นี่คือการยอมตาย เราปรารถนาอยากจะตายร่วมกับพระเยซูคริสต์ ตายต่อเนื้อหนังความบาป หรือว่าวิญญาณศาสนา แล้วก็วิญญาณของโลกนี้นะครับ อำนาจต่างๆ ที่เกาะกุมชีวิตของท่าน มันจะถูกขจัดออกไปทันที เพราะว่าชีวิตของเราจะถูกเสริมสร้างขึ้นมาใหม่ โดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ให้พระวิญญาณทำกิจในท่านให้เสร็จก่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะครับ เราทั้งหลายมอบเสรีภาพให้กับพระองค์ ในการที่พระองค์จะทำกิจในเรา เพื่อเราจะทำสัญลักษณ์ในการที่จะก้าวเข้าสู่อาณาจักรพระเจ้า คือการยอมตายต่ออำนาจของโลกนี้ ศาสนา วิญญาณของโลกและเนื้อหนังต่างๆ ธรรมบัญญัติต่างๆ ที่ถูกทำลายไป และเราจะรับการเจิมที่เหนือธรรมชาติ คือฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหมือนที่พระองค์ทรงบอกว่า ผู้ที่มาภายหลังก็คือพระเยซูคริสต์จะให้เราทั้งหลายได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณและด้วยไฟของพระเจ้า ในเย็นวันนี้ขอหมายสำคัญของพระเจ้าที่จะเทลงมาที่นี่ ขอการเจิมของพระเจ้าอย่างเต็มขนาดสถิตอยู่ที่นี่ โอ้พระเจ้าข้า ขอการเคลื่อนไหวของพระองค์ที่เหนือบรรยากาศที่นี่ ทุกคนจะรับการทะลุทะลวง การปลดปล่อย การสำแดง การเจิม การสร้างใหม่ในทุกมิติเกิดขึ้น เราขอมอบเวลาทุกวินาทีให้กับพระองค์ ให้อยู่ในเสรีภาพที่พระองค์จะนำ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า
อาเมน